ชื่อพ่อการครับ
อู้ ว้าว
อนิชาเปิดไมค์ด้วย พ่อการครับ พ่อการ
ชื่อว่าการค่ะ
เปิดไมค์ <laughs> พ่อการค่ะ สวัสดีพ่อการค่ะ
พ่อนางค่ะ
<laughs> เปิดเผยน้องนิชาเล่นเกมกับผมอีก
<laughs>
<laughs>
พ่อนันนัวเหมือนกันเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
เฮ้ยเราฝาแฝดเนี่ย
<laughs>
<laughs> หัวหัวเราะหน้าจิ้มน้ำพริก ไม่ถึงแน่เลย รถรถรถ รถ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  นิชาบอกพี่ขึ้นรถนะคะ
พี่ขึ้นรถนะคะ
แต่ยังหารถไม่เจอเลยค่ะ
หาหาเราไม่เจอเลยค่ะ
สงสัยได้สับตีนแตกค่ะ
จะใส่ได้สักทีแตกค่ะ พี่เป่งแล้วไว
ซ้ายมือมีคน พี่ สวยแล้ว พี่ พี่ นิชาเร็วสองคน พี่หาปืน ชิบหายแล้ว ไม่ไม่มีปืน อุ้ย ชิบหายแล้ว น้องปืนไม่มี ชิบหายแล้ว ทำไงวะ มันยังอยู่ไหมอะ เอามือสี่ตาย ถ้าเราไปไม่ถึงบ่อน้ำเราตายนี่ เฮ้ย น้องมันมีปืน น้องหนีไป มันมีปืน มันมีปืน น้องมันล่วง ไงเล่าสิ่งปืนพกก็จะทอทอทอ นิชาหนูไปว่ายน้ำก่อนลูก เอ้านิชาน็อก ลูกรักของพ่อ น็อกไปได้ไม่เลยวะ
วิ่งมาที่บ่อน้ำเนี่ยมันยิงโดนหนูอ่ะ
เราจะรอดไหมเนี่ย
อื
<laughs>
ม มันมียาปะ
พ่อพ่อไม่มีว่ะ เสียใจด้วยลูก <laughs> เป็นไงเล่าปืนพกพ่อธรรมดาที่ไหนล่ะอ้าวโธ่ พูดเดี๋ยวหาว่าคุย <laughs> สุดจัด
หนูวิ่งเล็กๆมันยิงโดนนั้น เล็กๆนะ
เดี๋ยวพ่อจะไปในน้ำ
นะ อืม มันมันมันไม่มีนะคุณ แต่ยาไม่มี
พ่อต้องรีบไปในน้ำให้ได้เพื่อให้มีเกิด
หนอนส้มเลยไม่มียา
พ่อมีกระสุนสองนัด น้ำตาจะไหล เราต้องไปจุ่มน้ำลูกเอาเกิด เน็ตหลุด พี่จะไปลงน้ำเอาชีวิตก่อน หนูเน็ตหลุด ได้ยินเปล่า เฮ้ยเน็ตหลุดวันนี้ชา ฮึบ มันลงน้ำได้เปล่าวะตอนเนี้ย เฮ้ยพี่จะปอดบวมตายอะ อุ้ยลงยากกันเนี่ย อ่าเกือบตาย อ่า บอกพี่เบอร์ซีฝากฝากฝากช่อง YouTube วันแฮปปี้ด้วย
ขอให้ดูวันแฮปปี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อจะตายแล้วพ่อจมน้ำ ปอดแดงเลยว่ะ เฮ้ยเลือดยุบ มีคนด้วยอ่ะ นิชาระวังนะลูกรักของพ่อ เอ้ามีคนตุย อยู่ในสโมก โอ้พี่รอแป๊บนึง นิชามี มีเสียงคนนะ
เห็นเปล่า
เห็นอะไรลูก
ไม่ได้เห็นปลาเห็นเห็นเห็นปลามาเลยนะปลาโลมามา
เห็นเห็นเห็น อย่าไปสนปลาโลมาเลย
หนุน ตอนนี้หนูหนคนแล้ว
โอ้มันแหลกอะพ่อเดินมันตัวมันค้างอะ หรือว่าเน็ตพ่อมันยังไม่รีว่าที่หลุดไปเมื่อกี้ เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดดมัน อุ้ยชิบหายแล้วเด้ง ระวังนะยังมีเสียงกึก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 อยู่ มันยิงไอ้นี่ได้ป่าวะ เฮ้ยมันมีเสียงปลาหมึกอะ
มามา
เฮ้ยอุ้ยอ่ะ
ไม่สองอยากได้
ระเบิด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 มาเร็ว เออ มึงกะเอาให้กูตายเลยไง หมดดิมึงหมดดิ มึงหมดใช่ไหมล่ะ มึงโดนมั่งมึงโดนมั่ง
พี่เอามาแบบนี้มันมันเกิดขึ้น
โดนบ้าง
พี่ถ้ามันไม่หอหินเลย
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น ล่วงเอ้ย
พี่
จะไปไหนมันจะไปไหน จะไปไหน ไปไหนไปไหน เออเจอฟันเอาดาบฟันเลย อยู่ไหนอยู่ไหน อือฮะ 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 สั่นมือน่า <laughs> ยา ตาย <laughs> เฮ้ยลูกเราเฮ้ยเราเราดึงตีศูนย์ได้ดิ ใช่ปะ ดึงจากตรงไหนอะ ตรงไหนตรงไหน ใครใจดีบอกหน่อย ตรงไหนเนี่ย เอาจิบหายแล้วจะจมน้ำตายทีเนี้ย ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วสวยแล้วกูสวย อุ๊ยตายห่าแล้วนิชาว่ายน้ำ พุ่งขึ้นเร็วลูกจิบหายแล้วปอดบวม สวยแล้ว สวยจริง
มาหนูขึ้น เพราะว่าหนู
โอ้พอจะตุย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  อุ้ยโผอุ้ยอุ้ยติดหิน อุ้ยติดหินติดหิน โอ้ย รอลุยรอลุยอุ้ยนอกวงชิบหายแล้วจะตุยทีนี้แหละ เฮ้ยต้องว่ายน้ำเร็วๆ เฮ้ยจะตายแบบนี้ไม่เอาเด้อ เอานิชาโดนดักชิบหายละ ขึ้นฝั่งไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วตายฟรีแล้ว โอ้โหยิงเข่าอย่างตึง มาตายอย่างเงี้ยเหรอ สวยแล้ว เฮ้ยยานะ เอ้ามีปลากระเบน เอ้ารอดเฉย เอ้าอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินยาไงวะเนี่ย เอากินแล้วกินแล้วกินแล้ว
Please recall me.
ชิบหายแล้วเลือดจะหมด เหลือคนเดียวปะเนี่ย อ๋อ เกือบตายห่าแล้วมั้ยล่ะ
หนูตุยได้เนี่ยเมื่อ เดินทนหนักมีแค่เดียว
โอ้ย ฮ่า ได้ปลากระเบนมาไงวะเนี่ย
Please recall me. Awesome.
เดี๋ยวบินทัวร์ก่อน
Help!
เพื่อนหนูหน่อย
เดี๋ยวรอเกิดรอเกิด
ไม่เพื่อนต้องไปชกหนู
เออไปอยู่ อุ้ยมีคนมีคนมีคน
มันมีนะ
มันบินปลากระเบนมา
อ่า
ลงดีหนู ลงไงวะ เก็บ อ๋อ กดเก็บอย่างนี้
ถ้าชุบหนูหน่อย
I'm recalling a teammate. Thanks.
แล้วมันเรียกยังไงเนี่ย
เรียกมาแล้ว
อ๋อ เรียกได้ เรียกได้ มีเสียงเท้า
อุ้ยไปโทษไว้อะไม่เชื่อ
มาขึ้นปลากระเบนไปกับพ่อ
Head toward this.
มานี่ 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 มามามาขึ้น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  มันได้กี่คนได้กี่คน
สอง
ไป แปวแววแววแวว ตายแล้ว อุ้ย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  มีคนดัก มีคนดัก ระวัง ระวัง ชิบหายแล้ว นิชาเห็นปะน่ะ ขวามือ
เห็น เห็น เดี๋ยว
นิชาลงมาลูก
มันมาช่วยหนูคน
ชิบหายแล้ว เสียเพื่อนเลย เดี๋ยวขึ้นปลากระเบนก่อนเราค่อยปั๊มยานะลูก
ทำได้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ๊ะ
เฮ้ยคนลงมา ลงมา ไปไปเดี๋ยวไปชุบพี่เบอร์หนึ่ง เอาเฮ้ยปลากระเบนหาย มันไม่มีแล้วอ่ะ ปลา ปลา ปลากระเบนไม่มีแล้วอ่ะ นิชารอนี่นะ ใช่ ใช่ใช่แต่ต้องเสี่ยง นิชานิชา นิชาหนูหนูหนูแอบไว้นะแอบไว้พันยาไว้ เข้าไปฟาร์มยาในบ้านก่อนหนูหรือว่าไปฟาร์มไปตรงศพที่ยิงหนูก็ได้ คานไปนะ เดี๋ยวพ่อจะเสี่ยงไปชุบพี่ เดี๋ยวพ่อจะเสี่ยงไปชุบพี่ อย่าพึ่งนะหนูแอบไว้แอบไว้นิชาแอบไว้แอบไว้ แอบไว้อย่าพึ่งออกมานะแอบไว้หนู นิ่ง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 อย่าขยับนั่งแอบไว้ อย่าขยับนะ หนูอย่าขยับสิเดี๋ยวมันได้ยินเสียง อย่าขยับนะ ชิบหายแล้วมันได้ยินว่ะ ไม่เป็นไรหนูตุยก็ตุยเดี๋ยวรอพ่อชุบ เอาชุบไม่ได้ด้วย ชิบหายละ นิชาต้องสู้แล้วลูก
โอ้ย
ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน ปลาน้ำ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นในนี่ขึ้นขึ้นรถเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ปลา ที่รถอยู่เนี่ยมันยังไม่รอดอ่ะ เอาไปในที่อื่นเลยไอ้หนูเนี่ย
อ่าอ่า
ออกนอกวงกัน
พอเรามันขึ้นรถก่อน
หนูนะคอยดูพ่อยิงนอนตกเนาะ
อืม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 
อยู่ใกล้หน่อย
เฮ้ยอย่าอย่ามาไปกันแล้ว
ยิงเลย อืมอืม ไม่ไม่ไม่ มันหาทางอยู่น่ะอ่ะเดี๋ยวหนูแปะ
นิชาอย่าบังพ่อ เหลือสองคน
หาคนหาโนนอ้ามพ่อหน่อย มันขี่มานะแม่ง โดนต่อยแน่พ่ออ่ะโดน
ไปหัดมาใหม่นะ อ๋อ ไอ้นี่เองเจ้าของตีศูนย์ เหมาเหมาเหมา ลูก
แล้วเนี่ยอะไรที่ปลามา
ไหนลูกรักของพ่ออยู่ไหนเอานี่เอง
ว่ายน้ำบอกมา
โอ้ยกระเป๋าเต็มมา เอาอะไรทิ้งอ่ะ
เอาปืน
แป๊บแป๊บหนึ่ง
ให้มันตัวนี้หน่อย พ่อนะคะมันได้ไหนนะคะ เด็กๆพ่อหัวแดงๆ
อะไรลูกแป๊บหนึ่ง
เออเป็นแดงไทยเนี่ย
เอ้ามง แป๊บหนึ่ง
มึงไม่ อะไรไม่เหนื่อยแล้วค่ะ
โอ้โหวง ไปไงวะน่ะ รถไม่มี
นี่แม่หมูมานั่งนั่ง สนุกสนานเออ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  นี่นี่นี่ฟังฟัง
โดดไม่เจ็บด้วยเนี่ยข้อดี แต่ว่าจะวิ่งผ่านทุ่งโล่งไปยังไงน่ะ นาข้าวข้างหน้าน่ะ
นี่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 ฟังฟัง
นิชาเบาๆ เกาะจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมือเดียวอ่ะน่าจบแล้ว เนี่ย เนี่ยหมดอย่างเงินนั่นนั้น
ตัวเดียวเลยอะ เกาะพ่อแตกหมดแล้วเนี่ย
แล้วขอพ่อแตกแล้วพ่อทำพ่อน่าไปยิงให้สองพ่อแตก ยิงทีไรดอกพ่อน่านั่นแตกอยู่ดี คอยดู
ไม่มีเกาะแล้วแล้วพ่อจะผ่านทุ่งนายังไงเนี่ย
ถ้าผ่าน ผ่านไม่ได้ต้องต้องตุยนี่
ตุยแน่โดนพวกดักตุยแน่
นอนพ่อหนักนะแน่นั่นนอนนอนนอนเลยนี่ให้ไม่นอนเลยเดี๋ยวน่าตุย แน่นั่นแหละ
อย่ามีใครเห็นนะ
ไม่มี เออเน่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 นอน
<laughs> เกือบไปเกือบไป สวัสดีครับรอดูพี่ stream ARK อยู่
ว่าพ่อค่ะ เห็นไหม
เกม ARK เหรอใน พี ซี ได้ไหมล่ะ stream เกม ARK
เน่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 นอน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 
อย่ามีใครเห็นนะ
ฮะ
โล่งจัด
โท ษโทษโทษโทษ โทษโทษโทษ เอ๊ะเครื่องยิงนะเนี่ย
เฮ้ยอยู่กลางถนนเต็มเลย
งอน งอน
เบาๆนี่ช้านกหู อยู่กลางถนนเต็มเลยพี่ๆ เบาๆดิ
มาเลยเหรอ
เช็คดู เฮ้ยวงมึงไปฝั่งนู้นเลยเหรอ โอ้โหบนเขาเขาก็ยิงไส้แตกกันดิ โอ้โห เจ๊งเลย เฮ้ยนั่นปลากระเบนน่ะ ต้องรีบเคลียร์ อุ้ยหลังอ่ะ
ได้ได้ได้
อืม ฮ่าเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวเมื่อว่า
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ชาร์จแบตก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
หนูเล่นเกม
ฮ่า
เล่นเครื่องไหน
ตึงจัด
พ่อหนูเล่นเกมหรือเล่นเครื่องไหน
โอเคครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน
วัวแห่งแล้วมั้ง
อือหือตึงจัด เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก เอาหลบพ่อก่อน พ่อจะชาร์จแบต